สวัสดีค่ะ พบกับรายการร้อยใจไทยค่ะ คุณผู้ชมคะจากการที่ประเทศไทยกำลังก้าวสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะ จังหวัดที่เป็นศูนย์กลางการค้าและบริการที่สำคัญ อย่างจังหวัดสงขลา จึงได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์ เพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยการใช้นวัตกรรมทางการตลาด และเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ
การท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมภาคบริการที่มีบทบาทสำคัญในระบบเศรษฐกิจของภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดสงขลา ซึ่งนอกจากจะสร้างรายได้ได้มีมูลค่าเป็นอันดับหนึ่งของการค้าและบริการของประเทศแล้ว ยังเป็นอุตสาหกรรมที่ก่อให้เกิดธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องอีกมากมาย เช่นโรงแรมและที่พัก ภัตตาคาร ร้านอาหาร ร้านจำหน่ายของที่ระลึก การคมนาคมขนส่ง ซึ่งก่อให้เกิดการลงทุน การจ้างงาน และการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น โดยจังหวัดสงขลาได้มีการวางยุทธศาสตร์ การดำเนินงานด้านการตลาดท่องเที่ยวเชิงรุก เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาและส่งเสริมการใช้นวัตกรรมทางการตลาด และเทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมกับเครือข่ายพันธมิตร เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าการท่องเที่ยวและบริการ โดยการส่งเสริมและสร้างกระแสตลาดท่องเที่ยวเชิงรุก ทั้งในและต่างประเทศ ส่งเสริมการตลาดท่องเที่ยวสมัยใหม่ อีกทั้งยังส่งเสริมความร่วมมืออาเซียน เพื่อคงบทบาทผู้นำด้านการท่องเที่ยวในภาคใต้
ณวันนี้เนี่ยสิ่งที่ AEC กำลังจะเปิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะเราได้มีการเตรียมงานอีกขั้นหนึ่งนะครับ ในลักษณะของการที่เราพยายามจะไปดูตลาดใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมีประชากรเนี่ยนะประมาณ 200 กว่าล้านคน และจากสถิติที่เข้ามาเที่ยวหาดใหญ่เนี่ย ปีที่ผ่านมาก็ประมาณ 70,000 กว่าคนนะครับ และณวันนี้ ก็เริ่มมีสายการบินบินตรงจากเมดานมาหาดใหญ่แล้ว ซึ่งตรงนี้เราคาดการณ์ว่า ในปีหน้าเนี่ยนะครับน่าจะมีนักท่องเที่ยวจากอินโดนีเซียเข้ามาหาดใหญ่เนี่ย ไม่น้อยกว่า 100,000 คนนะครับ
ซึ่งความสำคัญของจังหวัดสงขลาและอำเภอหาดใหญ่ ในเชิงเศรษฐกิจและวัฒนธรรม มีจุดเด่นหลายประการ เช่นมีความสำคัญด้านอุตสาหกรรม ด้านการเกษตร ด้านการค้า เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ และมีภูมิศาสตร์ที่ดี จึงสามารถใช้เป็นโอกาสในการเชื่อมโยงสองฝั่งทะเล ทั้งฝั่งตะวันตกที่ติดกับทะเลสาบสงขลา และฝั่งตะวันออกที่ติดกับอ่าวไทย เพื่อเพิ่มปริมาณการค้าและความได้เปรียบของการแข่งขันในอนาคต
และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในยุทธศาสตร์การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน เพื่อเตรียมพร้อมการรองรับ AEC ร่วมกับการดำเนินงานเชิงรุก พร้อมติดอาวุธด้านการตลาดให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยใจไทยได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ